เราก็ไม่ได้แย่ทีเดียวเราอาบน้ำแป๊บเดียวอาบน้ำได้แค่1 นาทีเอง มันอยู่ไหนกันวะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไอ้อย่าเดินหนีนายอย่าเดินหนี
เอ๊ะ
นายหนีไม่ได้
เอ๊ะ
เราชนะอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้กายกายอย่าใช้เดคัตเตอร์กายมีแค่หมัดในการกระทืบไหน
บาย ไหน มาให้ข้าฆ่าสิ เสียงนั่นอะไรวะ คอเตอร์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 
มันอะไรวะ
นี่เราทำอะไรนายไม่ได้
เสร็จแล้ว
เสียงนายโคตรตลกเลยว่ะ
ตาเราเสร็จแล้ว แป๊บเดียว แล้วมัน
ไอ้นายลงมา
ลงมานี่
ให้เราตีซะดีๆ เรียบร้อย
นายโดนสองสิ่งก่อนตาย นี่กายกายเรามีช่อง YouTube เลยนะกายหรือปะ
อะไร
เรามีช่อง YouTube เลยนะนายหรือปะ
ต้องมีช่อง YouTube ด้วยเหรอ
ใช่เราแชร์คลิปได้เด็ดท่าป่ะคลิปสมัยก่อนอะ แต่
Easter แชร์ชื่อมาเดี๋ยวเราจะไปเปิดดู
คลิปนี้มันคลิปที่แบบจุกเกิลอะชอบมากสุดเลยนะเว้ย ก่อนอื่นนะก่อนทำอย่างอื่นขอโทษยศก่อน
Easter
อะไร
Easter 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 แชร์ชื่อมาเดี๋ยวเราจะไปเปิดดู
มันหนึ่งไอ้ไหนน้ำขาด ปุ่ม
เราจัดการให้ เอ้า
ก็ที่มันโดน ทำไม
โอ้ย
ไอ้ไก่ไอ้ไหนไม่ขับเหมือนน้ำยาไอ้เหมือนคนล้างจานเลยอะ
งั้นอีเตอร์ไม่ต้องแชร์ชื่ออะไร อีเตอร์แชร์ชื่อมาอีเตอร์ส่งคลิปมาดิเราอยากรู้ว่า
หนึ่งไอ้ไหน
มันเป็นยังไง นะ
Get out
เราจะติดตามช่องอีเตอร์ เราจะติดตามช่องอีเตอร์
โอเคก็ดื่มนะ ไอ้ไหนมึงตาย มึงเป็นไมโครเวฟเหรอ
บักคุ้ย บักคุ้ย
Get out
เอ๊ะ
กูทรยศเรียบร้อย แบ็คโฮหลุมที่สอง
เขาเรียกว่าสีพรามส่วนนั้นก็สีชาติ
แบ็คโฮหลุม นี่กาสีแดง น้ำขาดเหรอ อุ้ยเชนี่ ไว้นายจะได้กินรัวๆไม่ได้นายใช้กินรัวๆไม่ได้ไอ้กามันหยุดกูจะกระทืบมันเอง
ป่วย
หรือมึงตายอะ หนีไปไหนไม่รอดหรอก พอง พองเลยตัวพองเลยอ่ะ
โอ้ ยคือเลย ส่งคลิปมาไอเตอร์จะดู
ตัวพองเลยอ่ะ แป๊บนึงเราขอแกล้งไอ้นายให้มันสะใจก่อน มันแบบมัน มันสมควรแกล้งนะเว้ยมันเป็นสิ่งที่สมควรแกล้งอ่ะแต่แกล้งจุกเกอร์สุกกว่านี้เยอะเลยจุกเกอร์มันมี reaction แบบดีกว่าไอ้นายเยอะเลยอ่ะจุกเกอร์มันตะโกนโวกเวกโวยวายไม่เหมือนไอ้นายที่แบบมันกลายเป็น ไมโครเวฟไปทั้งทางแล้ว ทุกครั้งที่มันโดนมันตาย นั่นแหละมันเนี่ย ไอ้จุกเกอร์มันแก้สุกกว่าเยอะ <laughs> ลาก่อน เชี่ยวะ ลิง
ใคร
ลิงไม่เกิด
หาเราเจอเดี๋ยวเราให้5,000 Robux ไหนถ้านายหาเราเจอเดี๋ยวเราให้5,000 Robux
ใครแม่งกลายเป็นลิงวะ
คุย
<laughs> อาเจอแล้วขวาระวังหน่อย
โอ้ยไอ้นี่ขี้โกงเกิน
ฮะ ไอ้เหี้ยกูแหลกแบ็คโฮมาก
ไอ้คนที่บอกว่ากูจะให้ 5,000 Robux แค่เจอ อีเตอร์อีเตอร์อีเตอร์
อะไร
เตอร์
อะไร
อีเตอร์อีเตอร์มานี่หน่อยดิ
แหลกแบ็คโฮไปนึง รำคาญ รำคาญว่ะ
ปีเตอร์เตอร์
อะไร
มานี่มานี่
เรามาแล้ว
มาตรงนี้
เราแหลก black hole มากเลยเนี่ยกายดูดิ
เราไปเจอบั๊กหนึ่งมาที่แกล้ง เราไปเจอบั๊ก เราจะไปเจอบั๊กหนึ่งมาที่มันแกล้งคนได้อะ
เคยเจอแล้วแต่เรามี bug ที่ดีกว่าเว้ย คอยดูนะคอยดูนะ
บั๊กโอโต ขอทำอีเตอร์นะขอทำแบบอีเตอร์นะ ไอ้นายนายอยู่นิ่งๆไอ้นายอยู่นิ่ง ไหนไหน ปีเตอร์ฆ่ามันดิ
ไม่ นายไม่มาทำท่าด้วยกัน ท่าด้วยกันเดี๋ยว
เมื่อไหร่จะส่งคลิปให้เราดูเนี่ยเราอยากดู
ไว้ก่อน ตื่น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  จบไปมาแกล้งเพื่อนนะกายไอ้ไนท์อยู่ไหน
ไอ้นะ
ไนกี้ไนกี้
ไอ้นะ
อะไรวะ กายอะไรอ่ะ
แล้วเห็น ไอ้นายกำลังต่อยอยู่แล้วกด skill 2ตายเลย
โอ้ black hole แล้วสร้างไว้มันกลมขึ้นปะวะ มันกลายเป็นกระจุกกันแล้วเนี่ยดูดิ
ไหนขอดูหน่อย
ไอ้กายดูดิ
ทำไมมันกลายเป็นกระจุกอ่ะ
เออบล็อกมันรวมกันแล้วมันก็ไม่หายที
มันไม่หายสักทีมันช้า
ใช่เนี่ย ไนกี้ มึงจะไปดีๆหรือจะไปด้วยน้ำตา ใครไปด้วยน้ำตา กายขอตีหน่อย วิธีการหลบเดเคาน์เตอร์แบบใหม่เว้ย
ได้
จีเนียส บุ้ม วิธีการเอาชนะไซตามะ
ไอคนที่มันโดนในเคาน์เตอร์ ไอคนที่โดนเคาน์เตอร์วะทำไมกูไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเลยวะ
ใช่มันโง่
มันโง่มันไม่รู้
อะไรวะระเบิดจากไหนวะ
เอาเหี้ย
นายเดินหนีนายเดินหนีไม่ได้
ไอ้ไหน
รู้ป่ะกาย
ไอ้ไหนกูวางไปทุกที่อ่ะ
รู้ป่ะ กาย กันปะรู้ว่าเรามองจากภายนอกคืออะไร
อะไร
นายตามไปซะจอดไหนอ่ะ
ไอ้ไหนไปไหนกูจะตามกูจะเจาะ
โอ้ ทุกอย่างต้องตาม
เอาเหี้ย
โอ้ทีมันโดนนายไอ้ไหน
เออ
กี่ใครไป
กูโดนเล่นเขาแบบล่องหนว่ะ
สวัสดีครับพ่อ กวาดน้ำลาก่อน ก่อนอาบน้ำ Get out.